ผมชิปโซเก้คงไม่เคยคิดนะครับว่าชีวิตนี้เขาจะมีคนวิ่งอยู่ข้างหน้าฉันเยอะขนาดนี้เลยเหรอที่อยู่ข้างหน้าตลอดในช่วงนี้เริ่มเป็นช่วงแบบส่งต่อแรงประดานใจแล้วนะจริงเพื่อส่งต่อแรงประดานใจจริงๆครับอยากให้โบกชมวไทยนะคะพี่ชายที่รักจัดเต็มงานจ้าเดินมาที นี่ครับกำลังจะเท่าที่ไปแล้วครับแกร่งมากครับขึ่งมากัิโซเก้ครับอยาหากฮาปมาลาฮอนนะครับันรอสมร่วมวิ่งนะครับเส้นทางเดียวกับกวิ่งทุกๆคนเลยนะครับ สิบก,กิโลครับปีนี้ครับมาราทอนครับรอรอรุ่นปีหน้าครับครับสนคยที่โชเก้ก็สขณะที่ปีหนึ่งเมนองทองนะครับปีรอบปีที่แล้วแอดปีปีนี้ฟุตปินรอรุ่นป e e. ีหน้าครับ หนาวัฒนบานผมมากนครับติดตามภาสากันที่ดีนะครับวสนารกาันะที่ดีนะครับและตบเขานะครับก้าวมาไหอกการวิ่งในครั้งนี้ครับ